สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เราก็วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านมาเดินงานช้างแฟร์สุรินทร์ค่ะทุกคนในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 เริ่มแล้วนะคะ ทุกคนเริ่มแล้วนะคะ เริ่มคึกคักแล้วสำหรับเทศกาลมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี 2568 นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในงานช้างแฟร์สุรินทร์ค่ะ ทุกคนช้างแฟร์สุรินทร์ค่ะ บรรยากาศนะคะ ก็คึกคักนะคะ อาหารหลายอย่างมากมายเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยฝั่งนี้นะคะ ข้าวเกรียบ เนี่ย อาหารนะคะหลายร้านเลยนะคะทุกคน คนเยอะนะคะ วันนี้คนเยอะ เปิดพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ อาหารก็จะเริ่มก่อนนะคะ เริ่มก่อนเปิดงานนะคะ ในทุกปีนะคะ ก็จะเริ่มวันที่ถ้างานวันที่15เขาก็จะเริ่มวันที่ 14นะคะบางเกือบทุกปีนะคะ ช่วงกลางเดือนนะคะ แต่ว่าอาหารเขาจะเปิดให้เราชมก่อนเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดินงานช้างแฟร์กันนะคะ อาหารหลายอย่างมากมายเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เก็บบรรยากาศให้ชมกัน ยังไม่ถ่ายอาหารนะทุกคนยังไม่ถ่ายอาหารถ่ายบรรยากาศให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบนะคะ ข้าวเกรียบ เฮเดฟาร์มนะคะ
ฟาร์มชิมได้นะ
เขามีข้าวเกรียบอะไรบ้างครับ
จะมีเจ็ดรสเลยครับแม่
บอก
มีครบทุกรสเลยตามนี้นะครับแม่
อ๋อ
จะมีเฮเดเห็ดหอมสาหร่ายมันม่วงไส้กรอกรสใหม่ครับไส้กรอกลมควัน
อ๋อ
มียอดมะพร้าวอะโวคาโด
ข้าวเกรียบนะคะทุกคน ขายยังไงคะ40หรอ
เดียว40 3 ห่อ 100 จ้ะ
3 ห่อ100นะทุกคนห่อเดียว40 3ห่อ100นะคะ ก็จะเป็นทอดเป็นข้าวเกรียบ ธรรมชาตินะคะ ทุกคนเนาะ3ห่อ100นะคะพี่น้อง3ห่อ100ห่อเดียว40 บาทนะคะ เฮเดฟาร์มนะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ มาได้เลยนะคะไปเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะ นี่อาหารทะเลฝั่งนี้นะคะ คนเริ่มเยอะนะทุกคน วันนี้ก่อนงานช้าง1วันนะคะก็จะเป็นวันที่ 14 พฤศจิกายนก็เก็บบรรยากาศให้ชมกัน อันนี้จะเป็นน้ำเลมอนนะคะทุกคน เลมอน เพิ่มเยลลี่น้ำผึ้ง10 บาทนะทุกคนเนี่ยเขาจะมีเลมอน น้ำผึ้งสดโอ้โหน่ากินหอมมากเลยทุกคนหอมมากเลยนะคะ หอมมากเลยดูหน้าตาเลมอนนะ นี่นะคะ งานอาหารยังตั้งไม่ครบร้านนะทุกคน นี่นะคะ เห็นไหมคะ เยลลี่ อันนี้จะเป็นสนามเด็กเล่นนะทุกคน สวนสนุกนะ คนเริ่มเยอะนะทุกคนคนเริ่มเยอะแล้วยังไม่มืดนะคะ ยังไม่มืด น้องๆก็วันศุกร์น้องๆก็คงจะมา เที่ยวกันนะทุกคน อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ห่อหมกเหรอ ห่อหมก ห่อหมกนะคะทุกคน ไป คนเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ งานช้างแฟร์ยังไม่เปิดแต่คึกคักนะทุกคนคึกคักอันนี้จะเป็น พิซซ่านะคะพิซซ่านะ นี่นะคะ ชิ้นละ25 บาท ซื้อ4 ชิ้นแถม1 ชิ้นนะคะทุกคน พิซซ่า15 บาท ไป ขนมเบื้องนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินค่ะ คน ยังไม่เปิดงานแต่คนเยอะนะคะวันนี้เขาก็เริ่มเดินตั้งแต่วันที่14นะคะเพราะว่างานวันที่15 ถึง26นะคะแต่ว่างานคนจะมาเดินตั้งแต่วันที่24แล้วนะเมื่อวันที่14แล้ว นะคะ เมนูที่น่าดูที่สุดนะคะทุกคนอีหลาขอไปขึ้นปกนะได้ลูก เดี๋ยวแม่จะลงในชุมชนก่อน น่าทานมากเลยทุกคน นี่นะคะคือตาแซ่บเพราะจะว่า นี่นะอันนี้ขายเป็นขีดเหรอคะ
ได้ของเป็นชุดใหญ่
อ๋อเหรอคะ ขายเป็นชุดนะทุกคนหน้าตาน่าทานมากนะคะปลาหมึกอาหารทะเลนะคะทุกคน เนี่ย ว้าว เปียกปูน นี่คือบรรยากาศนะคะในการเดินวันแรกนะคะวันที่14นะคะ นี่ขนาดเริ่มแรกนะคะคนแน่นขนาดนี้นะคะทุกคน อันนี้เป็นของเจ้าดังนะ นี่นะคะทุกคน เจ้าของร้านเขาเหรอ ใช่นะคะเจ้าของร้าน เจ้าของร้านเขาเจ้าของร้าน TikTok ดังนะ อ๋อหน้าตาเจ้าของเขาด้วย เจ้าของ บรรยากาศให้ชมกันนะคะ นี่นะคะวันที่14พฤศจิกายนนะคะ งานช้างยังไม่เริ่มแต่ว่าเปิดกันแล้วนะคะเปิดก่อนงานช้างแฟร์กันเลย นะคะในงานเดินวันนี้นะคะ วันแรกเลยนะคะทุกคนเนาะ ประตูแรกนะคะเดี๋ยวเราเข้าประตูนี้นะคะ บรรยากาศให้ชมกันนะคะ มากมายเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดู ไม่ใหญ่ไม่ทำนะดูน้ำยา กะทินะคะ จุกๆกันเลยทุกคน นี่ขนมจีนโอเคค่ะทุกคนไป ว้าว ก๋วยเตี๋ยวเรือ มาสีส้มเลยวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายในด้วยลูกหลาเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกนะคะ ขาหมูก็มี โอเคค่ะทุกคนพาเดินแล้ว จนขาอ่อนแล้วก็ขาอ่อนละ นะคะ ก็มาเที่ยวกันได้นะคะ 15 ถึง 26 พฤศจิกายน 2568 นะคะก็มาเที่ยวที่ สวนสนามศรีณรงค์นะทุกคน สนามงานช้างแฟร์สุรินทร์นะคะจัดขึ้นทุกปีจัดยิ่งใหญ่ทุกปีอาหารหลากหลายมากมายให้ท่านได้เลือกมากมายนะคะก็มาเลือกซื้อมาช็อป มาชิมมาช็อป มาซื้อกันได้เลยนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ พาทุกคนทุกท่านมาเดินในงานช้างแฟร์วันที่ 14ก็หวังยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจ ในคลิปของเรานะคะหากผิดพลาดประการใดกราบประทานอภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ